สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจิตติมาเกาเกลี้ยงครูผู้สอนแผนกวิชาการโรงแรมวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต วันนี้ดิฉันมานำเสนอบทความทางวิชาการเรื่อง ปัจจัยที่ส่งผลต่อความคาดหวังการประกอบอาชีพในธุรกิจโรงแรมของนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต รหัสบทความคือ PE 011 นั่นเองค่ะค่ะเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าจังหวัดภูเก็ตเราเนี่ยมีรายได้หลักจากอุตสาหกรรมบริการ ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจบริการอาหารและเครื่องดื่ม ธุรกิจขนส่ง ธุรกิจบริษัทนำเที่ยว และโดยเฉพาะธุรกิจโรงแรมค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะซบเซาลงไปบ้างเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 นะคะ แต่หน่วยงานทั้งของภาครัฐและภาคเอกชนมีแผนฟื้นฟูการท่องเที่ยวนั่นก็คือภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นั่นเองค่ะทำให้จุดตรงนี้นะคะ อุตสาหกรรมบริการของเราในทุกๆธุรกิจจึงเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และยังคงเป็นที่ต้องการของกลุ่มนักท่องเที่ยว ดังนั้นนะคะ จึงส่งผลให้เกิดความต้องการพนักงานบริการ โดยเฉพาะกลุ่มพนักงานบริการอาหารและเครื่องดื่ม ผสมเครื่องดื่ม อันหนึ่งในจุดตรงนี้นะคะ จะบอกเลยว่านักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต เป็นส่วนหนึ่งของภาคบริการในจังหวัดภูเก็ตค่ะ ดังนั้นผู้วิจัยจึงเล็งเห็นว่า อยากจะศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อความคาดหวัง การประกอบอาชีพในธุรกิจโรงแรม เพื่อนำผลการวิจัยมาพัฒนาปรับปรุง ให้สอดคล้องกับนักศึกษาในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งการวิจัยในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ ศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อความคาดหวัง การประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมโรงแรมของนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต โดยมีการทำขอบเขตการวิจัยดังนี้คือด้านเนื้อหานะคะ จะศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อความคาดหวังการประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมโรงแรมของนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ต ด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เราจะมุ่งประเด็นไปที่นักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปีที่ 2 ที่จบการศึกษาในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 แผนกวิชาการโรงแรมจำนวน 7 ห้องเรียนด้วยกันนะคะ รวมทั้งสิ้นแล้วก็ 219 คนเลยทีเดียวค่ะ และเรามีการสุ่มเก็บข้อมูลจากนักศึกษาจำนวน 136 คนตามวิธีของเคซี่มอร์แกน โดยใช้วิธีการตอบแบบสอบถามผ่าน Google Form นะคะ ในส่วนของด้านระยะเวลา มีการเก็บข้อมูลในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 นั่นเองค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะผู้วิจัยมีวิธีการดำเนินการวิจัยดังนี้นั่นก็คือ ด้านของตัวแปรต้นนะคะก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลส่วนบุคคลของนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเพศ อายุระดับการศึกษาและแผนกนะคะ ในส่วนของตัวแปรตามก็จะประกอบไปด้วยความคาดหวังต่อการประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมโรงแรม ของนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะคะ ข้อมูลในส่วนตรงนี้เรามีการอ้างอิงมาจากทฤษฎีความต้องการ 5 ขั้นของมาสโลนะคะ แต่วันนี้ผลงานวิจัยเรามีการอ้างอิงมาแค่ 4 ด้านหรือว่า 4 ขั้นนั่นเองค่ะ เรามาดูด้านแรกกันเลยนะคะ นั่นก็คือด้านความมั่นคง ด้านที่ 2 ก็คือด้านความก้าวหน้า ด้านที่ 3 ก็คือด้านของรายได้ และด้านที่ 4 ก็คือด้านความสำเร็จในงานนั่นเองค่ะ จากตัวแปรข้างต้นนะคะ จึงนำมาสู่กระบวนการวิจัย โดยใช้ทฤษฎีของคอนบัคเพื่อหาค่าความเชื่อมั่น โดยผ่านผู้เชี่ยวชาญจำนวน 5 ท่าน หลังจากนั้นนะคะก็มีการทดสอบกับกลุ่มเป้าหมาย ที่ไม่ใช่กลุ่มตัวอย่างจำนวน 20 คนด้วยกัน ส่งผลให้มีผลการวิจัยดังนี้ก็คือนะคะจากผลการวิจัยที่เราได้ข้อมูลมานะคะ ด้านแรกที่นักศึกษา ตอบกลับมานั่นก็คือด้านความสำเร็จในงานเป็นอันดับหนึ่งนะคะ ด้านความมั่นคงจะเป็นอันดับ 2 ด้านความก้าวหน้าจะเป็นอันดับ 3 และด้านรายได้จะเป็นอันดับ 4 นั่นเองนะคะ ผลการวิจัยในครั้งนี้จึงสรุปได้ว่าปัจจัยที่ส่งผลต่อความคาดหวัง การประกอบอาชีพในอุตสาหกรรมโรงแรมของนักศึกษาแผนกวิชาการโรงแรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตคือ ด้านความสำเร็จในงานคือสิ่งที่นักศึกษาต้องการมากที่สุด และด้านรายได้คือสิ่งที่ต้องการน้อยที่สุดนั่นเองนะคะค่ะและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน ที่ทำให้การนำเสนอบทความทางวิชาการบรรลุวัตถุประสงค์ไปได้ด้วยดี สวัสดีค่ะ